สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆกีฬา รายการวอลเลย์บอลเยาวชน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย PEA เป็นผู้จัด นำนักกีฬาเยาวชนชายเยาวชนหญิงเก่ง มาแข่งขันเพื่อหา ชนะเลิศ เป็นรอบคัดเลือกครับ โซน ภาคอีสานตอนบน ระหว่างวันที่ 23-30 กรกฎาคมนี้ สนามโรงยิมพละศึกษา วังสะพุง จังหวัดเลย 24 ตารางแข่งวันนี้ครับ ภาคเช้า 8 นาฬิกา ทีมชายเมืองพลพิทยาคมพบอมตะวิทยา 9:30 น.น้ำสม พิทยาคมพบเตรียมอุดมศึกษา พัฒนาการ ทีมชายนะครับ 12:30 น.ทีมชายบ้านไผ่ พบสว่างแดนดิน นี่คือโปรแกรมรอบคัดเลือก ภาคเช้า อีสานตอนบน PEA เยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย มีลิงก์มาปักหมุดไว้ให้ดูกีฬาด้วยกันครับเชียร์กีฬาเชียร์เยาวชน ทีมหญิงทีมชายวอลเลย์บอลด้วยกัน แล้วพบกันตามเวลานะครับสวัสดี